สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เบลคนเดิมนะคะ คือว่าเมื่อวานนะคะพี่เบลไม่ได้ทำคลิปไว้นะคะ ก็เพราะว่าเมื่อวานนะพ่อพี่เบลหยุดอะค่ะพี่เบลก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาขอพี่เบลต้องขอโทษนะคะทุกคนขอโทษจริงๆค่ะ วันถ้า เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าวันไหนอะพ่อพี่เบลหยุดไม่ได้ไปทำงานนะคะ เดี๋ยว พี่เบลจะมาบอกทุกคนเร็วๆเนาะ ทุกคนจะอย่างไงไหมได้เลยค่ะ จัดไปเลยเนาะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันใน EP ที่2นะคะสำหรับ รีวิว ภาพวาดรูปศิลปะ ของพี่เบลที่พี่เบลลอกมาจากแฟนอาร์ต ในช่องหนึ่งช่องเดียวนะคะ คือว่าเมื่อคลิป ที่แล้วอ่ะในวันพฤหัสนะคะที่ พี่เบลได้รีวิวภาพวาดแฟนอาร์ต ของช่องแฟนอาร์ตช่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือ S World ค่ะ พี่ เบลบอกไปแล้วว่ามันจะพิเศษกว่าช่องแฟนอาร์ตอื่น แล้วก็วันนี้นะคะใน EP 2นะคะเราเนี่ยจะมาแบบว่า โปรโมทหรือรีวิว ภาพวาดศิลปะที่พี่เบลลอกมาจากภาพแฟนอาร์ต ของ แฟนอาร์ตช่องหนึ่งนะคะซึ่ง อันนี้บอกว่าใน EP 2เนี่ย ภาพวาดของพี่เบลจะไม่เหมือนเดิมแล้วอีกต่อไปแล้วมันกับของ EP แรกเนาะมันกับของ ซึ่งมันจะแตกต่างในที่เขาวาดมากเลยอะ คือว่าลายเส้นน่ะพี่เบลวาดเหมือนแต่ว่าพวกทรงผมพวกเสื้อผ้าพวกสีผิวพวกดวงตาพวกริมฝีปากเงี้ยพี่จะวาดไม่เหมือนนะพี่ ใช่ค่ะทุกคน พี่เบลจะวาดตัวละครของพี่เบลเอง ซึ่งตัวละครที่พี่เบลวาดเองจากลายเส้นปกติแล้วก็จากรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันน่ะ พี่เบลได้เลือกวาดมา2ตัวนะคะ คือจะมีตัวอะไรบ้างไปเลยกันเลย ไปเลยกันเลยไป คือว่าตัวละครของพี่เบล ในการ์ตูนเรื่องต่างๆที่จะมารีเมคเป็นภาคใหม่นะคะ คือครั้งนี้จะไม่ใช่พวกการ์ตูนแอนิเมชันหรือซีรีส์อะไรแล้ว ครั้งนี้จะเป็นวิดีโอเกมแล้ว ทีมวิดีโอเกม นั่นก็คือ The Legend of Zelda นะคะ ซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นค่ายเดียวกับพวก Mario Sonic นะ เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พี่เบลก็หยิบขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะพี่เบลจะเปิดให้ดูแล้วนะ 1 2 3นี่ค่ะ ทุกคน นี่ทุกคนดูดวงตาดิ ไม่ถึงตาข้างนอกอะเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวละครตัวใหม่จาก Legend of Zelda นะคะ ภาคคือว่าภาคใหม่นี้มันจะเป็นทั้งวิดีโอเกมแล้วก็ซีรีส์นะ ที่เบลแบบว่าสร้างขึ้นมา มันจะเป็นทั้งซีรีส์ แล้วก็วิดีโอเกมเนาะ คือว่าที่จริงอะไอภาคใหม่เนี้ยมันน่าจะมีตั้งแต่ในปี2023แล้วแต่ว่าปีนี้มันเลยแล้วค่ะมันเลยปีนี้แล้ว2024เนาะ แล้วก็พวกเกม Hard Life 2เหมือนกันนะก็มันก็อยู่ในเกม มันก็อยู่ในปี2020ในภาคใหม่มันก็อยู่ในปี2023เช่นกันแล้วก็โปเกมอนเนี่ยก็ เนี่ย ลายเช่นที่พี่เบลว่ามันดูแปลกไป มันดูแปลกไปไหมอะ คือว่าลายเส้นเนี้ย พี่เบลได้วาดลอกแฟนอาร์ตมาจากในการ์ตูนเรื่องเบนเทนนะคะ ชื่อว่าชามแคสเตอร์ค่ะแต่เป็นภาค Omniverse นะ คือมันจะมีตอน ที่ใช้พลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็อีกด้านหนึ่งมันจะไม่ใช้พลัง มันจะไม่ค่อยเห็นพลังแล้วก็มันจะ ใช่ดิ แล้วก็อีกด้านหนึ่งมันจะเห็นพลังแค่อันเดียวนะมันจะ โอเคค่ะงั้น เรามาบอกชื่อ ลักษณะแท้ ลักษณะแล้วก็ท่าทางอะไรก่อนค่ะไป คือตัวแรกนะคะที่เบลวาดมานะคือ Bella of Pink Love นะ เป็นตัวละครตัวแรกเลยนะ ที่เบลวาดมานะก่อนนี่เลยนะคะ ซึ่งจะมี ลักษณะที่เหมือนกับ Bella of Pink Love ที่ใส่เสื้อ ธรรมดาปกติเลยคือมีสีชมพูใช่ปะแต่วันนี้มันจะเป็นชุดแบบว่าแม่มดไง ปกติเนี่ยที่ใส่เสื้อธรรมดาจะเป็นสาวสวยใช่ปะเนี่ยจะเป็นแม่มดเจ้าเสน่ห์นะ คือที่จริงเขาปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่1นะ Bella of Pink Love อ่ะก็จะมีตาสีชมพูนะปกติตาจะ เฮ้ยปกติตาจะเป็นสีดำเนาะแต่เนี่ยพี่เบลเป็นตัดแปลงมาแล้วจะเป็นตาสีชมพู ชมพูพิงค์เนาะ แล้วก็จะมีกระเป๋าถุงวิเศษนะคะสีชมพูเป็นรูปหัวใจสี ก็แล้วก็จะมีพลังสีชมพูสดใสคล้ายกับพวกแมนน่านะแมนน่าแหละ แล้วก็ใส่ถุงมือสีดำ แค่จะปกปิดส่วนมือเท่านั้นนะไม่รู้จะเป็นแขนด้วยเปล่าอะ คือว่าครั้งนี้ไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงอะนะ คือจะใส่รองเท้าส้นสูงยาวๆสีดำนะ โอเคค่ะต่อไปเป็น Bella of Flame นะคะคือจะมีลักษณะเหมือนกันเลย อุ้ยพี่เบลบอก พี่เบลลืมไปว่า Bella of Pink Love เนี่ยเขา ก็จะเจาะหูแปลกนิดนึงนะเขาแค่เจาะหูมาใหม่ไงเจาะหูสีเหลืองทองเจาะ คือแบบเจาะหูเท่มากเลยใน The Legend of Zelda เนี่ย เรามากลับมาที่ Bella of Flame ใหม่ค่ะคือ Bella of Flame เขาก็จะเจาะหูเหมือนกันนะแต่ว่าครั้งนี้เขาก็จะเจาะหูด้านบน Bella of Pink Love เขาจะเจาะหูด้านล่างเขา สองข้างเลย แล้วก็มีสีทองเหมือนกันเวลาเจาะหูอะ คือผมที่ตัดเส้นสีน้ำตาลลงมาเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะของ Bella of Pink Love แต่ Bella of Flame เนี่ยผมข้างล่างที่ตัดเส้นออกมาจากสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสีส้มนะ เป็นลักษณะของเปลวไฟค่ะ แต่ Bella of Pink Love เป็นสัญลักษณ์ของ ความแห่งความรักสีชมพูค่ะ ตัวละครตัวนี้ก็จะเหมือนกับ Bella of Pink Love หมดเลยอะค่ะ แต่ว่าต่างกันก็คือพลังเปลวไฟนะคะ อย่างที่เบลเคยถ่ายไปในคลิป Creepypasta ค่ะ ที่เบลทำประวัติตัวละครตัวนี้เนาะ เคยทำคลิปนี้ไปแล้วถ้าทุกคนยังไม่ดูเนี่ยทุกคนก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ ในวันพุธหรือวันพระฤหัสไม่รู้พี่ เบลก็จำไม่ได้เหมือนกันนะน่าจะเป็นวันพุธนะ โอเคค่ะ แล้วก็ภาพด้านหลังนะคะ ของ Bella of Pink Love เนี่ยก็จะเป็น สีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ Bella of Flame ก็จะเป็น ภาพด้านหลังก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอ่อนกว่านะ มันจะอ่อนกว่า Bella of Pink Love เลยในฉากด้านหลังเนาะ คือชุดก็จะเป็นแม่มดเหมือนกันเลย คือตัวก็ผิวขาวเหมือนกันนะกลิ่นก็หอมเหมือนกันกลิ่น จอกหูก็เหมือนกันดวงตาก็เหมือนกัน แต่ว่าสีดวงตาไม่เหมือนกัน Bella of Flame สีดวงตาสีส้มนะ ปกติจะเป็นสีดำเหมือน Bella of Pink Love แต่ว่าก็ถูกดัดแปลงเหมือนกันนะเป็นสีส้มก็ คือว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ย ถูกดัดแปลงหมดเลยนะคะ คือเปลี่ยนจากสีดวงตาสีดำอ่ะ เปลี่ยน เป็นจากสีดวงตาจากเสื้อตัวเองเลยปิง แล้วก็ทรงผมตัวเองเสื้อตัวเองไม่ใช่ รองเท้าส้นสูงตัวเองเลยใช่ค่ะตัวละครตัวนี้เขาชอบใส่รองเท้าส้นสูง แล้วพี่เบลก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพี่เบลวาด Bella of Flame นะคะ กับ Bella of Pink Love ในจักรวาล The Legend of Zelda นะคะ ในฉบับที่ผสมผสานระหว่าง The Animation Series แล้วก็วิดีโอเกมเนาะผสมผสานกัน นะ เป็น คือว่าตัวละครตัวเนี้ยใน The Legend of Zelda ภาคใหม่เนี่ย คือสองตัวนี้มันเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะคะ พี่เบลก็เลยเลือกมาเองเนาะ พี่เบลเห็นคุณผู้ชมทุกท่านก็ยังนั่งคิดอยู่เลยนะว่าตัวละครตัวนี้เป็นที่มาที่ไปอย่างไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย งั้นพี่เบลก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทำคลิปหน้าแล้วกันนะแต่ว่าคลิปนี้ทำรีเมคแล้วก็รีวิวภาพวาดรูป แล้วก็ทำประวัติตัวละครพี่เบลทั้งหมดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวค่อยดูที่มาที่ไปของพวกเขาแล้วกันเนาะโอเคค่ะ เราก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโปรโมทหรือรีวิวภาพ วาด ที่พี่เบลลอกมาจากแฟนอาร์ตช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องที่พิเศษเหมือนกันเนาะแต่ว่าครั้งนี้ลายเส้นมันจะเหมือนกับชามแคสเตอร์จากเบนเทนนะคะ แต่เป็นภาค Omniverse ค่ะ แล้วก็วาดเส้นเสร็จแล้วที่เหลือพี่เบลก็จะวาดตัวละครของพี่เบลเองสองตัว ภาพด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกัน แล้วก็ พี่เบลยังวาดสองตัวอีกด้วยนะตัวละครพี่เบลอะในตัวละครตัวใหม่พี่เบลใน The Legend of Zelda ภาคใหม่เนาะ แล้ว ก็วันนี้นะคะที่